นะคะก็มีความรู้หลายๆอย่างแล้วก็เคล็ดลับที่ไม่อยากจะรับนะคะในกลุ่มของ organellelife นะคะแม่ยายศรีคิดว่านะคะกลับไปนี่นะคะตอนนี้การบ้านยังเต็มหัวอยู่นะคะกำลังสิคัดลอกออกมาว่าเฮ็ดจังใดนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรของเฮานี่ที่ว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินี่นะคะเขาเจ้าสิลืมตาอ้าปากได้ย้อนชาว organellelife เฮานี่สิลงพื้นที่นะคะ ผีเสื้อมรกตสิโฉบเฉวียนนะคะเนาะเดี๋ยวนี้กำลังสิเลนหางได้พี่นะ ค่ะก็สิเอาความรู้แล้วก็ความสามารถแล้วก็เอานะคะที่หลายๆอย่างที่ซึมซับเข้าจากท่านประธานนะคะท่านมี วิสัยทัศน์นะคะที่จะนำพาพวกเฮานี่นะคะสำเร็จกันทุกคนทุกท่านนะคะเนาะในอันเวลาที่ บ่ซานะคะบ่ซาสิไปแบบจรวดเลยบัดนี้เนาะ ค่ะ ค่ะจวดสุขุทุกคนนี่ล่ะบ่แม่นมีแต่จวดแต่แม่นยายศรีผู้เดียวบ่จวดเด้ ต้องจวดด้วยกันใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ค่ะคือบานะคะเนาะคือ ไม่หยังอีพ่อเจ้ากับมาหัวแดงหัวดี
พยายามจะไม่ดูหน้าเนี่ย พยายามจะไม่ดูหน้า
ไม่ต้องดูหน้าฟังแต่เสียงก็พอแล้ว ถอดแว่นเบิ้งปะนั่นทีเดียวนี้ นี่แหละเพิ่นว่าซอยซอยพี่น้องฟังซอย ถ้าออกการนี้ไรอยากเห็นของใหญ่ใส่แว่นขยายเบิ้งเด้อ ค่ะกา สิพยายามนะคะตอนนี้กำลังรวบรวมที่ว่าเก็บข้อมูลให้หลายที่สุดนะคะ ในเรื่องของการกระจายสื่อนะคะทางท่านประธานกสินำสื่อเขาโทรทัศน์เขาจานดาวเทียมนะคะแล้วก็ภาคพื้นสนามนี่ไม่ใช่สีเองแล้วก็ทีมงานหลายๆคนก็กำลังสิผลิตสื่อวิทยุนะคะ อันนี้คือความคิดเด้งคิดไว้ว่าเถาะดีบ่ดีก็ซอยสนับสนุนหรือว่าสิเฮ็ดแบบใดจังสี่ไหมค่ะ อันนี้ไม่ใช่สีคิดมาจังสี่เนาะสมมุติว่า ตามทฤษฎีที่ว่าดิ่งแม่นบ่ดิ่ง อยากสิบันทึกเสียงเป็นไฟล์เสียงนี่นะคะที่เฮาสิเฮ็ดสมมุติว่าถ้าสิไปเปิดสปอตแต่ละรายการนะคะ มันอาจจะจังไดล่ะบ่เข้มข้น อาจสิแค่จักนาที1 นาทีหรือ30 วินาทีเนาะมันอาจสิบ่เข้มข้นไม่ใช่สีเลยคิดว่าอยากจะให้มันเป็นรายการแบบบันทึกเป็นชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงจังสี่นะในรายการนั้นหนึ่งละจะต้องเริ่มด้วยเนื้อหา ข้อมูลแม่นบ่ล่ะจากทฤษฎีที่ว่าดินเป็นดินตายให้เป็นดินเป็น กสิบรรยายไปว่าดินเป็นเป็นแบบนี้ดินตายเป็นแบบนี้ แล้วเฮามีผลิตภัณฑ์นี่ สิซอยเฮ็ดให้ดินตายให้กลับขึ้นมาเป็นดินเป็นได้แบบใด จังซี่นะแล้วบัดนี้พอแต่สมมุติว่าเว้าเป็นไฟล์ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วบัดนี้ดีเจสิให้ดีเจสุริยาตัวเนาะ
ชัยยา
โอ้ใช่ยามิใช่มิจัด พอแต่มีไฟตัวนี้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาสิเว้าง่ายขึ้นแม่นบ่ล่ะเฮาสิมาตรฐานขึ้นได้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม
มีเสียงท่านประธานเว้าอาจจะเป็นเสียงท่านประธานเองนะคะหรือเสียงอันคุณพี่อัควัฒน์จังซี่นั่นหลานชายแม่ยายศรีเว้าจังซี่นะ
อืม
มาดินเป็นให้มันดินตายให้มันเป็นดินเป็นได้แบบนี้แล้วผลิตภัณฑ์ของเฮามีแบบนี้แล้วบัดดีเจก็มาเสริมพอจะเสริมเป็นช็อตหนึ่งข้อมูลช็อตที่สองดีเจเสริมแม่นบ่ค่ะช็อตที่สามบัดนี้ช็อตที่สามก็คือสัมภาษณ์ จากกรณีที่ได้ไปศึกษาข้อมูลได้ไปเบิ่งพื้นที่การเกษตรจากดินที่ว่ามันเข้มมันเห็นหยังบ่ได้มันปลูกพืชบ่ได้
อืม
กรณีเรื่องดินแม่นบ่ค่ะเฮาเจาะประเด็นลงไปเลยว่าผู้ที่ใส่ซอยไร่หรือว่าซอยแอดของเฮานี่แล้วบัดนี้เฮ็ดให้ดินมันกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาปลูกอีหยังมันก็งามบัดนี้นั่นแม่นบ่
อืม
นี่ประเด็นคืออยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องมีปัญหาเรื่องดินแบบนี้ ให้เอาตัวนี้ไปซอยหรือว่าติดต่อกับทีมงานของเฮาได้ลักษณะนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คิดไว้นั่นนะ คือคิดจังสี่บ่สัน
ดี
อย่างไบโอเจ็ก ไบโอเจ็กหน้าที่คือจังสี่จังสี่จังสี่กระชากลากกระชากจังสี่จังสี่บัดนี้เฮากะสิ ดีเจกะสิเว้าเสริม ตัวนี้กระชากลากกระชากใบได้ดีหรือจังสันจังสี่ดีเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาไปหาแม่ยายมี่เราเอาไบโอเจ็กนี่ไปใส่เอาสัมผัสขึ้นมาจังสี่ไปติดแต่ละตัวแต่ละตัวไป ค่ะมันสิซอยได้หลายเลย
กระชากยายสีต่ออีก
ค่ะกระชากวิญญาณออกมาเลย นะคะอันนี้คือแนวความคิดนะคะแล้วก็
แล้ว
คิดว่านะคะ
น้ำแตกน้ำแตนสัมภาษณ์ใครอะ
แตก อันประพันธ์เนาะ แตกข้างแตกแน่ แตกได้6 ทุ่มก็บ่อยากเข้าเนี่ย
แฟนคนใหม่ไม่ใช่สี
ค่ะ กะจะกระจังซี่แหละค่ะพี่น้องนะคะในลำดับต่อไปเฮากะสิเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นถือว่าเป็นการบ้านก่อนเนาะในมื้อนี้เนาะค่ะเป็นการบ้านแล้วก็เฮากะคิดว่าการบ้านข้อนี้ที่แม่ยายศรีมีแล้วนี่ว่ามันสิเป็นแบบนี้ล่ะนะคะกับพิจารณาร่วมกันนะคะพี่น้องชาว organellelife เฮานะคะว่ามันสิดีบ่จังซี่นะอันนี้ในรูปแบบของสื่อวิทยุนะคะอันสื่ออื่นๆอีกยังมีอีกเยอะแยะนะคะแล้วก็การลงภาคสนามยังมีอีกนะคะบ่แม่นว่าสิมาเอาแต่นำแม่ยายศรีผู้เดียวก็บ่แม่นนะคะอันนี้คือเว้าเรื่องของสื่อวิทยุให้ฟังนะคะว่ามันสิเป็นแบบนี้ในฐานะที่เจ้าของเคยอยู่ในวงการของสื่อนะคะ ค่ะ ค่ะกะเดี๋ยวจังคอยคุยกันนอกรอบอีกเนาะค่ะกำลังหิวข้าวผู้ละคนน่ะ เป็นหยังจังหูวะจีแต่ละคนจ้องตาแม่ยายศรีเขมงเลย พี่ปีบอกว่าข่อยย่านเจ้าแล้วแน่น่ะ เจ้าจะมากินข่อยกลางเว้นเนอะ ค่ะโอกาสนี้นะคะโอกาสในไลฟ์เราจ่านะคะบินไปทุกที่ที่มีพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะรวยด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ผสมของเขาก็จะมีดีเกลือนะครับ ยิปซัมโดโลไมต์แล้วก็เป็นลำละเอียดนะฮะผมแล้วก็วิตามิน B1 นะครับผมผสมในไม้ขี้เลื่อย มาผสมใส่ในถุงนะครับ แล้วมาใส่ในถุงอัดใส่ในถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอัดใส่ในถุงอย่างนี้นะครับ เราจะทำการย้ายเข้าไปนึ่งเต็มตู้นั้นประมาณ 1,920 ก้อนครับ ต่อตู้หนึ่งนะครับ เต็มตู้พอดีนะครับผมน่าสะสมชมต่อเลยนะฮะ นี่เป็นตู้นึ่งนะครับนึ่งทำไมนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อเขานะครับผมเรายังไม่ได้เขี่ยเชื้อลงนะฮะถ้าเขี่ยเชื้อลงเชื้อตายแน่นอนนะฮะเพราะว่าตู้นึ่งนี้เรานึ่งจะนึ่งเป็นนึ่งไม้ขี้เลื่อยเปล่าๆก่อนนะฮะผมนึ่งนี้นึ่งเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนึ่งอยู่6 ชั่วโมง100 องศานะครับถ้าเห็ดหอม7 ชั่วโมงถ้าเห็ดอื่นๆนะครับจะประมาณแค่6 ชั่วโมงก็พอนะฮะอันนี้นะครับนึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการพักก้อน1 คืน เพื่อให้เย็น พักก้อนเสร็จแล้วเราก็ทำการเขี่ยเชื้อมันไม่ได้ข้าวฟ่างนะฮะเราจะทำเขี่ยเชื้อไม่ได้ข้าวฟ่างลงบนก้อนนี้นะครับเขี่ยเชื้อเสร็จแล้วเราก็ทำการขนย้ายเข้าในโรงบ่มโรงบ่มนี่คือห้องแอร์ครับบ่มประมาณ3 เดือนให้เนื้อเยื่อให้เชื้อเดินเต็มก้อนนะฮะประมาณ3 เดือนแล้วพร้อมมาเปิดดอกเชิญด้านในครับผม
3 เดือน